รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
You're looking for somebody เธอตามมาคนที่ party I think your answer is me 'Cause I'm the one and only. Yeah, only. If I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุด เพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be your good girl เธอจะ be my whole world ต้องหลุมรักฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องพึ่งซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดเจอแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก Please me baby I be your stupid girl ตรงๆเธอมารักฉันไหม Look at me 'cause I'm your type. My lips, my mind, my head. Yeah, yeah, yeah. เธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้ 'Cause I never say bye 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 bye. Ooh, but you get lucky baby boy ไอ้เต้าความรัก อยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนเมื่อฝัน อย่าแก๊กไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me, tell me boy, show me, show me boy. Baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าแก๊กนานเดี๋ยวฉันไม่ต้องฟังฉันอย่าพยายามถ้าเธอชอบฉัน ฉันก็ชอบเธอ
เฮดวากแล้วไงวะ จะกดให้วากไม่ออกเลย
กูพูดเลย กูพูดเลย
ไอ้กระจอกนั่นอ่อนเกิน
ทำไงอ่ะ นี่มันเรื่องไอ้มะนาวเลยนะ
แกไม่รู้ตัวเลยเหรอ ว่าความสัมพันธ์ของแกกับมะนาว มันกำลังทำให้สาขาของเราดูแย่
นาวขอโทษค่ะ
นาวหยุดก่อนนาว พี่สั่งให้หยุด ไม่ต้องคิดมากนะ
จะไม่ให้นาวคิดมากได้ยังไง ในเมื่อเรื่องทุกอย่างที่พี่วรางพูดอ่ะ มันคือเรื่องจริง นาวขอโทษ ที่นาวทำให้พี่เดือดร้อนเพราะนาว
ผมแม็ก ประธานรุ่นปี 4ได้ข่าวมาว่ามีใครบางคนก่อเหตุทะเลาะวิวาท ทำให้สาขาของเราเสื่อมเสีย คุณยืนขึ้น คุณใช่ไหม ที่ไปมีเรื่องกับต่างคณะ
ค่ะ
คุณรู้ใช่ไหมว่าการกระทำของคุณส่งผลเสียต่อการรับรุ่น
นาวทราบดีแล้วขอรับโทษคนเดียวค่ะ
คนที่จะลงโทษคุณไม่ใช่ผม เกี้ยว มานี่ คุณก็อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ปี 2เป็นหนึ่งเฮดวาร์ก ทำไมปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เกียวขอโทษค่ะ เกียวขอรับผิดชอบเรื่องนี้เองทั้งหมดคนเดียวค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมปีหนึ่ง พี่ของคุณ ขอรับผิดแทนพวกคุณแต่เพียงผู้เดียว หวังว่าพวกคุณจะเห็นค่า แล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำสอง เกียว พี่ขอลงโทษคุณ เพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของสาขา เราอยู่รุ่นไหน
E66 ค่ะ
เลขสวยดีนี่ งั้นไปวิ่งรอบสนามฟุตบอล 66 รอบ คงจะพอชดใช้ความผิดแทนน้องมันได้ เกียวเฮดวักปี 2 วิ่งรอบสนามฟุตบอล ปฏิบัติ
ขออนุญาตค่ะ นาวขออนุญาตช่วยพี่ค่ะ
ผมสั่งลงโทษน้องผม มันไม่เกี่ยวกับคุณ นั่งลงไป
นาวไม่นั่งถ้านี่คือกิจกรรมรับน้องเพื่อสร้างความสามัคคีสร้างความรักระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องแบบที่พี่ต้องการจริงๆแต่การที่พี่ไม่ให้นาวช่วยพี่เกียวก็เท่ากับว่า พี่ลงโทษเพื่อความสะใจ ไม่ได้เห็นแก่หน้าตาหรือชื่อเสียงของสาขา
สอนน้องมายังไง ให้ไม่เคารพและไม่ฟังคำสั่งของพี่
นาวนั่งลงไป
แต่พี่เกียว
สัญญากับพี่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะเชื่อฟังคำพูดของพี่ หรือนาวจะผิดสัญญา
เพิ่มบทลงโทษเป็น2 เท่า
ผมขออนุญาตช่วยพี่ครับ
ผมก็ขออนุญาตช่วยพี่ครับ
หนูด้วยค่ะ หนูด้วยค่ะ
ปีหนึ่งผมจะไม่ห้ามพวกคุณ ถ้าคุณอยากจะช่วยพี่คุณมากนักก็ไปวิ่งรอบสนาม67 รอบเท่ารุ่นของพวกคุณแต่ถ้าพวกคุณสักคนวิ่งไม่ได้แม้แต่คนเดียวผมจะปลดเฮดวี2
ค่ะ นาวจะไม่ยอมให้พี่รับโทษคนเดียวหรอก ถ้าพี่เกียววิ่งไม่ไหว นาวจะอุ้มพี่เองค่ะ ไป
ไม่คิดว่าจะหัวร้อนกันขนาดนี้นะ
พี่ว่า น้องมะนาวคนนั้นใช้ได้เลยนะ ดูดิ มันปลุกเพื่อนมันทั้งรุ่นให้มาช่วยกันได้ขนาดเนี้ย นับถือใจมันเลยแค่ปีหนึ่งนะเนี่ย
เร็วหน่อยครับ เพื่อนไปกันหมดแล้ววิ่งหน่อยครับ
นะเดี๋ยวไปก่อน หายใจไม่ทัน ไม่ไหวละ
มึงหยุดวิ่งได้แล้วไอ้นาว พี่แม็กเขาว่ายกเลิกคำสั่งมาตั้งนานแล้วอะ ตอนเนี้ยทั้งสนามเหลือแค่มึงกับพี่เกียวสองคนแล้วเนี่ย
พี่จะไม่หยุดวิ่งจนกว่าจะครบรอบ พี่ว้าก มีหน้าที่ต้องรักษาเกียรติ จะให้ใครมาว่าไม่ได้ พี่ไม่ยอมเด็ดขาด
ถ้างั้น เราไปกันต่อพี่เกียว เหลืออีกแค่20 กว่ารอบเอง
ไป โอ้ my god ไม่ไหวแน่สภาพ
เนี่ยไม่ไหวอย่าฝืนนี่คือเรื่องจริง
นั่งก่อนนั่งค่อยๆค่อยๆค่อย
ค่อยๆ
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วดูสภาพสิเนี่ยกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วไปกินยาด้วยนะแกไม่งั้นจะให้พี่ดามาตีแกซะ
จ้าจ้า บ่นจังเลย
เป็นห่วงค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวฉันอะเอารถมารับแกไปส่งที่หอ รอตรงนี้นะจ๊ะอย่าล้มนะจ๊ะ
นั่งดีๆล่ะอย่าเป็นลมไป
ฉันขี้เกียจแบกกลับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกระเป๋าอยู่นี่มาละ กลับไปดี
นั่งดีๆนะ
มึงจะกลับเลยหรือเปล่ากูจะได้เอารถมารับมึงตรงเนี้ย ให้เดินไปน่าจะไม่ไหวมึงอะ
เออ ถ้าให้ดีนะ มึงอุ้มกูไปด้วยเลย
ไอหมาเน่าก่อนหน้านี้ทำแมนจูงมือสาวออกวิ่งไม่เห็นจะอิดออดเลย ตอนนี้จะบอกให้กูอุ้ม มึงรอตรงนี้แหละเดี๋ยวกูเอารถมารับ